กำลังมาอีกชุดนะครับกำลังมากำลังมา สมาชิกพร้อมแล้วก็จะ ทั้งวันครับวันนี้ทั้งวันจะไปทั้งวันละ
เอากระโดดขึ้นมาไหม
โอเค รอขึ้นเรือ
โกเอาเบ็ดมาทางนี้ นะ นะนี่
คือแขก แถวเลย
เอาไหมยุ้ยไทย สวยเนาะ
เออมีตัวสวยเนาะ
เอายุ้ยเอ้ยเลยยุ้ย ได้อยู่ปะ
ไอ้ เดี๋ยวแม่แป๊บนึงพอก่อน
นะ
มันจะอิ่ม จะเฝ้า
พี่อยู่ไหนครับ อ๋อ มาถึงกรุงเทพพัดไทย
อุ้ย เฮ้เฮ้เฮ้
บ่ทันดอก
เฮ้มาเร็ว
เหล่ายา
ผ่านมาแล้วมั้ง
นู่นครับ
เขามีแหละ
เหยื่อหมดแล้วยุ่ง
นู่นครับ หลังตอนนู้นครับ
เขาไม่ให้เข้า
อุ้ยหมาจังพี่
แต่เข้าเหล่ายา
จุ่มลงรถนะแห่แห่แห่ฮัง
เหล่ายาดำน้ำได้ครับเหล่ายานอกครับ
ดำน้ำอ่ะปลาเยอะ
ปลาเยอะครับตรงนั้น
ลองเบิ้งอะเดี๋ยว
ปลาตกปลาได้ครับตรงนั้น
เดี๋ยวลองเบิ้งเดี๋ยวแม่จะเอาใจ จุ๊บรถทันอยู่ปะ
ใช่
ปลาอยู่ตัวใหญ่ปลาคือปลาฉลาม
โอ้อยู่ลุมนั่นบ่
ลูกฉลามนะ
เห็นเห็นเห็น
เหล่ายานอกครับ
ไหน
นั่นนี่ทางลุมนั่นดิ
มีสะพานครับ มีสะพานครับตอนนั้นสะพาน
เย่
นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวก็จะไปครับ
มีอยู่ มีอีกฝั่ง
ยุงยุง
มีเกาะเดียวกัน
ใส่แม่ปลาฉลาม
ยุงลองเบิ้งเอาแหลงฮะ
ใส่
อยู่ลึกกว่าหมู่
ได้ปะครับ
นั่นเด็ดนั่นเด็ดเนี่ยตัวยาวๆนะ
มันแม่นเหรอปลาฉลามสิมาอยู่หยังนี่
โอ้ยเนาะอยู่เยอะ
ยุยยุงบอกลอกแม่
เจ้าพันครับอ๋อ เยอะพัน
อ้วนมาเบิ่งแหน่เป็นหมู่อยู่
รู้อ่ะ ตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่เอาเร็วเอาเร็วเร็ว
โอ้ย
ทันไหมน่ะ ไวไว
ทันไม่ทัน
ไวนะปลาพวกนี้แหต้องไอ้ไอ้นัก
ต้องเอาแหลูกลูกใหญ่
อย่าโยนอย่าเอาลงลึกลุงเดี๋ยวมันติดเดี๋ยวมันติดหิน ลุงได้ลงเองได้
แหนั้นนะอยู่อยู่
น่าจะได้อยู่มั้งสักตัว
แหฝรั่งอะไร
โอ้พี่โกเก่งมากเลยค่ะ ตกได้สองแปดห้าเฮงเฮงเลย เช้านี้อย่างเฮงค่ะ ได้สองแปดห้าหนึ่งกลม ดับ
นี่คือกระทงสาย ของเกาะช้าง ที่สะพานสลักเพชร
นี่คือกระทงสายจากเกาะช้าง ที่เกาะช้าง
อืม สวยงาม
สวยงาม
อ๋อครับคนมอบก็สวยนะฮะ โอเคครับ ขอบคุณคุณครูผู้ทำการฝึกซ้อมด้วยนะฮะ โอเคครับขอเสียงปรบมือกับนักแสดงอีกครั้งหนึ่งครับ อ่ะเชิญลงจากเวทีจ้ะ
แอะแอะ
เรามาดูชุดนี้กันบ้างครับอลังการงานสร้างฮะ ซ้อมมานาน เป็นของอบตฮะ ก็จะนำโดยท่านปลัดสุชาดานะครับและคณะ
พอถ่ายให้นะ
ฮะ ใช่
โอ้โหทะเลกำลังไอ้นี่กำลังสวยเลยนะ
อืม
ตะวันกำลังสวยเลย ลองจ้วงเลยพี่ลองจ้วงเลยนี่มันจะถึงไหม
โอ้โห หน้ายืนยืนเหนื่อยไหมยุ้ย
<laughs> พายเรือเหนื่อยมากเลย
โอ้แล้วไม่มีกล้องจากถ่ายจากฝั่งโน้นเลย
<laughs>
โอ้ ไม่มีกล้องถ่ายจากฝั่งโน้นเลยถ่ายวิดีโอให้หน่อยดิจากฝั่งโน้นนะสักสิบวิ
เอ้ยเดี๋ยวยื่นไปยื่นมาก็ร่วง
กลัวกลัวกลัวมันหล่นจอม
ใช่ safe safe สุดๆ ไม่มีใครลงไปเอานะ
โอ้ยตกก็ทิ้งเลย
ตอนเช้าลมมันจะแรงหน่อยนะ ตกบ่ายมาก็ไม่เท่าไหร่
ใส่ชูชีพได้แล้วเริ่มลึกละ อ่าทักทายกล้องหน่อยจ้า
ฮัลโหล
อ่า อีกลำเร่งเร่งค่ะอีกลำ ไหวไหมไหวไหม อ้าวอ้าว
ตามมาตามมา เดี๋ยวพี่จะพาไปเที่ยวดงตาเหลือก
อย่าอืดอย่าอืดเร็วๆพี่โกอย่าอืดอย่าอืด
พอแล้วที่รัก เดี๋ยวมันส่งไม่ได้